สวัสดีครับ Extra Go นะครับ วันนี้ผมมีเกมใหม่มาเล่นนะครับ ชื่อว่าเกม UNDEFEATED นะครับ ซึ่งแปลว่าไม่พ่ายแพ้นะครับ เป็นเกมฟรีนะครับ โหลดจาก Steam พื้นที่แค่สองกิกนะครับ สบายๆ เล่นได้ทุกเครื่องนะครับ น่าจะได้ทุกเครื่องนะ เท่าที่ผมดูนะครับ เป็นเกมที่ไม่เยอะ เริ่มกันเลยนะครับ อือหือเฮ้ย Unreal Engine ด้วยว่ะ อุ้ย Epic Game มีระเบิดตุ้มตาม อันนี้อะไรเนี่ย RoboCop อ๋อ อันนี้ตัวร้าย โอ้จรวดมาแล้ว ยิงใส่ใครเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คนเหล็ก อ่า นี่ก็คือการบังคับง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ โอเค ดับเบิลยู เอ เอส ดี ถ้าชิปก็น่าจะ โอ้ พุ่งว่ะ ชิปพุ่งครับ ถ้าเราแอนติเนตล่ะ ก็เดินนะครับ อ่า เราจะพุ่งไป ยิงมาดิ โอ้โห อุ้ย ไม่โดนได้ไงเนี่ย โดนหรือเปล่า โดนไหมเมื่อกี้ อ๋อ เราต้องไปช่วยโดยการกด F นะครับ อ๋อ โอเค หยุด กด F อ๋อ F โอ้โห ช่วยได้นะครับ ไม่ตายเฉย โอ้โห ตบมือนะ เอาหายไปไหนแล้ว กด F อีก อือหือ ใช้ลมดับไฟ โอเค เฮ้ย มันมีสมุนว่ะทุกคน ฆ่ามัน อื้อหือ มัน มันมาลุมเราอะครับ อ่ะ ดูดูดู มันยิงเราเข้าเนี่ย มันยิงเราไม่เข้าเว้ย นี่ไง เป็นไง โอ้โห โทรหาใครอีกเนี่ย โอ้โห ครั้งเดียวเลยนะทุกคนเมื่อกี้ บุก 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 อ่า มันว่าบุก บุก อ่ะ อ่ะ ให้ยิง คลิกขวา โอเค อ่ะ ยิง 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 อ่ะ ยิงดิ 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 เฮ้ย ไม่เป็นไรว่ะทุกคน โอ้โห เกมนี้เราชิวๆนะครับ นี่ไง <laughs> อ้าว โอ้ อ้าว ไอสัตว์กูนึกว่าจะสู้หนีซะงั้น ไอ้นี่ล่ะ อ่ะหนีอีกแล้ว นึกว่าจะสู้ โอ้โห เอ้า ไปหยุดทำไมตรงนั้นน่ะ อ๋อ กระโดด ระหว่างที่เรากระโดดขึ้นไปเรากดอีกครั้งก็จะเป็นการ อ่า ลอยบนกลางอากาศนะครับ ไหนลองดูดิ กด E เพื่อบินขึ้น กด Q เพื่อบินลงนะครับ แต่ถ้าเราจะอยากจะปล่อยจากการบินแล้วก็กด Space Bar อีกรอบนะครับ โอเค ไหนดูสิ อ่า ก่อนอื่นเราต้องดับไฟก่อนหรือเปล่า ดับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้วะ Space Bar กดอีกครั้ง อ่า จะเป็นการบิน อุ้ย กด E นะครับ ขึ้น กด Q ลง กด Shift จะเป็นการพุ่ง อือหือ อย่างเร็วอะ ไปไหน กลับมาก่อน เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย กลับมา กลับมาดิ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ จะวิ่ง จะบินเร็วแค่ไหน เอ้ย มันได้กด R ด้วยเหรอ อ๋อ กด R กด R แล้วก็ชิป อ๋อ จะเป็นการล็อกเป้าหมาย จากนั้น โอ้โห ในระหว่างที่กำลังต่อสู้ให้คลิกขวานะ จะเป็นการปล่อยพลัง โอเค นี่ไง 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 โดนไหมล่ะ เออ อ้าว ร่วงนะครับ ร่วง อุ้ย มีอย่างงี้ด้วย ไหน มันให้ลงตรงนี้เหรอ คลิกซ้าย อือหือ ลงแบบ อะไรนะ พี่ทอ เออ โอ้ มีคนตบมือให้ด้วย โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกว่าฮีโร่นะครับ ลงมาเหมือนพี่ทอเลยครับ แล้วก็ขึ้นเหมือนพี่ทอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ พี่ซูเปอร์แมน เหลือไอ้นี่ โทรบอกใครเนี่ย นี่ไง มันเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้ว เวลาลงจากท้องฟ้า free mode อ๋อ อยากเล่นอะไรก็ได้เหรอ ไปช่วยคน ไปดับไฟ โอเค อันนี้เป็น ฟรีสไตล์ของเรานะครับทุกคน อ่า กดแผนที่น่าจะตัว เอ็ม หรือเปล่า ไม่ใช่วะ อ๋อ ใน map map เล็ก minimap มันให้เราดูอยู่ นี่ไง ที่มันเป็นจุดแดงๆ นี่ไง ไปไปช่วยช่วย โอ้ย ภารกิจแรงซี ต่อไป <laughs> มึงจะโหดอะไรขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห นี่ไง เราเป็นฮีโร่แล้วนะทุกคน ซูเปอร์ฮีโร่โปรตีน โฆษณาก็เอา ไป อย่าพูดพร่ำทำเพลง รีบไปช่วย ลงแบบซูเปอร์ฮีโร่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้า ไอ้พวกนี้เองเหรอ โอ้ มึงก็โหดเกิน ดูดิ ต่อไปเป็นไฟหรือเปล่า นี่แบบซุงโกคูก็สู้ไม่ได้นะครับ แต่แบบนี้ <laughs> อย่างโหด อะไรเนี่ย ทำไมไม่มีอะไรเลยแถวนี้ มันให้ทำอะไร อ๋อ ข้างบน อือ ดับไฟ อะไรจุดนี้ วาร์ปหรือเปล่า Challenge Quest อ๋อ ให้เราทำ Quest ไปดิ เหมือน Prototype ผสมซูเปอร์ฮีโร่อะใครเคยเล่นเกม Prototype กันบ้างนะครับ อุช Challenge ดิ อ๋อ มีสอน อ๋อ ให้เราทำลายเหรอ นี่เหรอ โอ้มันก็โหดเกิน กูไม่ได้ทำอะไรเลย กูคลิกรัวๆ เอา อ่ะ เอา เอา ไปไหนต่อเนี่ย โอ้โห เกมมันอย่างมันเลยทุกคน ผมขอบอกแม่งอย่างมัน แต่ว่ามัน คือเราแม่งเก่งเกินเหตุอะจนเล่นไปเล่นมา แม่งรู้สึกน่าเบื่อ <laughs> ไม่เป็นไร เราเอาใหม่ อ่านะจุดนี้เราน่าจะเคลียร์แล้ว เหลืออีกจุดหนึ่ง พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า สู่เวลาลงก็ต้องลงแบบซูเปอร์ฮีโร่ เอาดิ อันนี้เหมือนคล้ายๆจะบินนะ เห็นไหม อ๋อ น่าจะใช่ ใช่จริงๆ โอ้โห สมกับเป็น คนญี่ปุ่นนะครับที่สร้าง คนญี่ปุ่นที่ว่านี้ยังเป็นนักศึกษานะผมผมเท่าที่ผมได้ไปอ่านมาสำหรับเกมนี้ เป็นนักศึกษาที่ทำเอ่อเกี่ยวกับเกมคณะ คณะที่ทำเกมครับ แบบ ทำเกมส่งอาจารย์ แต่แม่ง เกมดีว่ะ ผ่านไปละสองที่ อันนี้อะไรเนี่ย ต่อไปกดแท็บ อืม ภารกิจแรงปี อ๋อ กดแท็บเพื่อจะดูว่า อะไรเราเพิ่มมาแล้ว เราอัพ speed อัพ moving นะครับ ในการเคลื่อนที่ อัพแบบ speed โจมตี โอเค แม่งขนาดไม่อัพแม่งก็เก่งแล้ว จะมาอัพอีก อะไรเนี่ย โอ้ มาจนได้ ใครวะเนี่ย อันนี้โหดไหม ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร เฮ้ย บอสเหรอเนี่ย บอสไปไหนบอส อุ้ย บอสเอาเรื่องว่ะ บอสเอาเรื่องว่ะทุกคน บอส โอ้โห บอสอย่าหนีดิ อ้าวทำไมหน้าเบื่ออย่างวะ จะหนีไปไหนวะ หนีไปไหน หนีไปไหน เออ โดนสักที อ๋อ มันบอกให้เราทำอย่างนี้นี่เอง นี่ไง นี่ไง ทำแบบนี้ อืม เกมอย่างมัน ต่อยแม่งก็ได้ เออ เออ ก็มาดิครับ ก็มาดิ ก็มาดิ พอพอพอ ถ้ายังทำอย่างนั้นไม่ได้อะ โอ้โห อยากต่อยยัง ต่อยมันไม่ได้อะ มันบอกให้เราทำอย่างนี้นะครับ กด F อ๋อ เฮ้ย อ๋อ เหมือนมันจะทำลายเมืองให้เรากด F ย้ำๆ เออ เก่งนักเหรอบอส บอสไปไหนบอส ไปไหนฮะ เราต้องฆ่ามันให้ได้ แต่ว่าเวลาต่อยมันก็มันดีนะตรงดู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 ต่อยอย่างแรงอะ เหมือนเราต่อยมันเรื่อยๆอะ โหดจัง เนี่ยขนาดยังไม่มีชุดนะครับ เป็นแค่ เอ่อ อะไรนะ กางเกงยีนสีดำแล้วก็เสื้อยืดสีดำ ก็เป็นฮีโร่ไปซะแล้ว ใครอยากเป็นฮีโร่ไปทำบ้างนะ เสียเวลาใช่ไหมวะ อืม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  ทีนี้ไปใส่ยังนี่ มากลับมา โย่ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วจ๊ะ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  จ๊ะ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 หลอกหน้าหลอกหนัง สับหน้าสับหลังสับหน้าสับหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวา อยากต่อยวะ เอ้ยหนีไปไหนเนี่ยไม่ต่อยดิ เออ เวลาต่อยมันแรงดีจริงๆนะทุกคน เพื่อคนดูครับเพื่อคนดู เพื่อคนดู เริ่มลายตายังครับผมแม่งลายตาละ <laughs> เฮ้ย กด F กด F กด F จังหวะนี้ โอ้เมื่อเมื่อกี้อ่านไม่ทันเลยแม่งคลิกรัวๆเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว ทำไมเราตามไม่ทันเลยวะ อันนี้มันปล่อยเหี้ยอะไรของมัน <laughs> เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วเออ เอา ลายตาอย่างทุกคนแม่งกูลายตาแล้ว กูเล่นไปเล่นมากูลายตาแล้ว กูลายตาซะเอง โอ้โห UNDEFEATED นะครับ อะไรเนี่ย โอ้มีอย่างงี้ด้วย ถ้าฮีโร่แรงมากกว่า A คุณสามารถใช้ อ่าแรง การโจมตีระยะไกล เวลาพุ่งไปหนึ่งครั้งยังไงวะเนี่ย คือยังไง คือยังไง ลองของลองของ โอ้โห แบบนี้นี่เอง มันก็โหดเกินไอ้เหี้ยนี่ อ่ ไปที่ไหนดี แมปมันก็ไม่ได้เยอะนะ ผมว่า สมกับที่เป็นเกมแบบ เกมมินิเล็กๆนะครับ แต่ว่าความมันนี่ไม่เล็กเลย เอ่อ ตรงนี้ น่าจะแถวนี้ ทำไมเราไม่เจอเลยวะ อ๋อ นี่ ภารกิจ Hard ลองดูแล้วกัน อู้หู นี่มันอะไรเนี่ย เอาอีก ใส่ตามะ ไอ้สัตว์ <laughs> skill แบบนี้ใส่ตามะชัดๆ เอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันใส่ตามะแน่ๆ อือหือ อือหือ อุชะ อุชะ เอ้ย เอ้ย เหมือนจะหมด เหมือนจะหมด เหมือนเวลาจะหมดเลย โอ้ งง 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 อุชะ เอา ไป ไป ภารกิจมันต้องเสร็จ เพิ่งได้หนึ่งดาว หนึ่งดาวเองเหรอ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย ตรงที่มันเยอะๆ อุ้ย เอามันให้แตก อ่า เอ้ย จบ เอาได้สองดาวอีก <laughs> กูเล่นไม่เก่งครับ <laughs> เอ้ย ระดับมันยาก โอเค เข้าใจ อ๋อ มันให้เล่นแบบ เอ้ย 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 ไซตามะ ตุ้ม โอ้โห เย็ดรู เย็ดรู เอ้ย แตก ไอ้ที่มันจุดแดงๆในแผนที่เราต้อง ทำลายให้หมดนะครับทุกคน เออ เอา มันเป็นเกมแนวไหนกันเนี่ย เอา ตอนนี้มันเนื้อเรื่องมันไม่ไปไหนละ เอ้ย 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 มันดี มันดีที่มีรู มันดี เกมอะไรกูก็ไม่รู้ละตอนนี้ เป็นเกมฟรี เหลือ ยี่สิบสาม วิ ต้องใช้ท่าไซตามะแล้วใช่ไหมเนี่ย สามวิ โอ้โห ได้สองดาวอีกแล้ว พอไหมเนี่ย พอไหมเนี่ย พอดีกว่านะทุกคน ไปที่อื่น อยากสู้กับพวก อ่า บอส อะไรประมาณนั้นอะ อันนี้ใคร ลงแบบซูเปอร์ฮีโร่ดิ อ่า ไม่เอาอะ บอส น่าเบื่อ เมื่อกี้ก็เล่นกับมันแล้ว ตัว เอ็ม คืออะไรอะ ไปดูดิ เฮ้ย อย่าทำลายข้าวของ คือเราแม่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของเมืองนี้ไป เฮ้ย เออ นั่นไง มันบอกแล้ว จุดแดงๆ <laughs> แม่งไม่ได้ทั้งทั้งตัวเลยพวกนี้ อารมณ์เหมือน Prototype ครับ Prototype Prototype เออ เกมอะไรอะ ใครเคยเล่นก็น่าจะรู้ ไอ้พวกทหารที่มันใส่เสื้อเมื่อกี้ เออ พอแล้วแหละ ผมว่าแม่งไร้สาระไม่ได้อะไรละ แต่ก็มันดีนะครับ ใครอยากลองเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดู อ้าว กูว่าจะพอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวช่วยคนก่อน อืม ซูเปอร์ฮีโร่ต้องช่วยประชาชน เออ เย่ ตบมือให้ด้วย แล้วก็หายไป บับ สัตว์เอ้ย โอเคครับ ใครอยากลองเล่นเกมนี้ก็ลองโหลดเล่นดูได้นะครับ ลองโหลดเล่นดูได้ เฮ้ย อ้าว ตายแล้ว คนอย่างแข็งแกร่ง แต่ว่าทำลายรถไม่ได้นะครับ อืม อืม โอเค ปล่อยให้แม่งตายอย่างนั้นแหละ ใครอยากโหลดโหลดได้ครับ ที่ Steam นะครับ เกมฟรี สองกิก สองกิกแค่นั้น อืม ต่อยคนไม่ได้ด้วย เอ่อ นะ ก็ถ้าอยากลองก็โหลดเลย มันดีครับ แก้เบื่อ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม อย่าลืมติดตามกันด้วยเด้อ